สวัสดีสำหรับผู้ใช้รถ BYD ทุกท่านนะครับ ผมศูนย์บริการ Ohm XenonRA Garage นะครับ วันนี้เราจะพาชมรีวิวการติดตั้งฟิล์มกรองแสง BYD นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีฟิล์มกันร้อนนะครับ คุณภาพดีๆ ในราคาย่อมเยาวติดตามชมคลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวผมพามาชมรีวิวการติดตั้งฟิล์มกรองแสง BYD คันนี้กัน ฟิล์มกรองแสง ceramic แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ตอบโจทย์กับรถไฟฟ้าในยุคนี้นะครับสำหรับท่านใดสนใจที่ติดตั้งฟิล์มกรองแสง ceramic แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับผมที่ศูนย์บริการ Ohm XenonRA Garage นะครับมีช่องทางการติดต่อทั้งเบอร์โทรนะครับ YouTube ไลน์ แอดนะครับผมแล้วก็ TikTok นะครับผมหรือ search Google ก็เจอนะครับร้าน Ohm XenonRA Garage ซอยสายไหม สามสิบเก้า ครับผมยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ